ความยำเกรงต่ออัลลอฮ์และได้เตรียมเสบียงแห่งความดี ในวันที่เราจะต้องกลับไปพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อใดก็ตามที่เรากลับไปพบกับอัลลอฮ์แล้ว เราก็ไม่มีโอกาสที่จะกลับมาทำความดีอีกครั้งหนึ่ง อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวว่าชะกอลัตนาอัมวาลูนาวะอะฮลูนาฟัสตัฆฟิรละนา ในวันนั้นพี่น้องครับวันที่เราไม่มีโอกาสที่จะกลับมาทำความดีไม่มีโอกาสที่จะกลับมา ละหมาด และวันนั้นเราก็จะบอกกับอัลลอฮ์บอกว่าทรัพย์สินของเรา ครอบครัวของเรานั้นทำให้เรายุ่ง เรามีภารกิจมากมายเกี่ยวกับทรัพย์สินและครอบครัว จนกระทั่งเรานั้นไม่ได้ทำความดีต่ออัลลอฮ์เลยเราก็บอกอัลลอฮ์บอกว่าฟัสตัฆฟิรละนาโอ้อัลลอฮ์ ขอให้อัลลอฮ์ตะอาลานั้นได้อภัยโทษแก่เราด้วยเถิด ท่านพี่น้องครับ นี่คือสภาพของมนุษย์ในวันกิยามะฮ์ เมื่อใดก็ตามที่เขานั้น